สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆก็คลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับผม ก็เมื่อคืนนี้นะครับของเรา มาแค่สายรูดนะครับทั้งสอง สองรอบเนาะอีกรอบหนึ่งหลุดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ลาวกาชาดผมให้หนึ่งกับห้านะครับผลที่ออกหนึ่งเจ็ดแปด กับสามหนึ่งนะครับพี่ๆเสียดายเลขบนเนี่ยถ้าเกิดเป็น เจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยเรายังจะเข้านะครับแล้วสามตัวผิดตัวเดียวนะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับเนาะ ก็ของเราใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่สามหนึ่งนะครับผมส่วนดาวโจนส์ vip นะครับผมไม่สี่กับแปดนะครับพี่ๆก็ถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดใครนะครับไล่เนาะสามตัวเนี่ยแปดสี่ศูนย์ แล้วก็ มาถึงแปดสี่สี่เนี่ยผมว่าสายรูดนี้น่าจะมีโชคนะครับสำหรับสายรูดนะครับ นี่ออกเบิ้ลเนาะออกแปดสี่ศูนย์ แปดสี่สองให้เราก็ไม่ได้นะครับพี่ๆเนาะใครวิ่งรูดที่สี่นะครับพี่ๆเข้าไปที่สี่สี่นะครับสองตัวเด่นก็ถือว่ามาอยู่นะครับพี่ๆเนาะ นะครับแต่เขามาเป็นเลขบนหมดเลยนะครับ ส่วนในลาวเอ็มถ้าดาวโจนส์นะครับเนาะโอ้ยเป็นลาวซะแล้วดาวโจนส์ปกตินะครับผมให้หนึ่งกับสองนะครับผลที่ออกหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่หกนะครับพี่ๆของเรานั้นหลุดไปนะครับสี่ผมมีเนาะมีหนึ่งสี่ สองสี่แล้วก็ออกสี่หกนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมแนวทางวันนี้นะครับ ก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคสำหรับพี่ๆ สมาชิกใหม่ด้วยนะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะอาจจะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผมเนาะเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับเป็นกลุ่มฟรีกลุ่มแนวทางนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับนะครับ แนวทางวัน ที่สองเนาะคืนวันที่สองลาวกาชาดนะครับผมได้ สาม แล้วก็เจ็ด สายรูดให้ไปที่เลข สามนะครับ สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ สามตัวเจ็ด สามเจ็ด นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ผมให้ไปที่สามเจ็ด สามศูนย์ เจ็ดสี่ นะครับอันนี้ลาวกาชาด ส่วนดาวโจนส์ vip ผมได้สามแล้วก็เก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับ สามศูนย์ สามสี่ สามหก นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหกนะครับเม็ดเดียว สามเก้าศูนย์นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆ เก้าศูนย์ เก้าสี่ สามหกนะครับอันนี้ดาวโจนส์ vip นะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้นะครับ ที่ผมคิดคำนวณได้ก็จะเป็นในที่เลขหก กับเลขเก้านะครับ สายรูดค่ำคืนนี้ผมให้ไปที่เลขหกนะครับผม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก หกศูนย์ หกสอง หกห้านะครับสามตัวให้ไปที่ หกหกสองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง นี่ครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับ ค่ำคืนนี้เนาะขอให้ดวงเฮงดวงปังกันทุกท่านนะครับผมก็อย่าลืมนะครับได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดแล้วไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ